มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีเคหลุดพิธีกรรายการดัง คว้าสองพระเอกนั่งแท่นเพิ่มดีกรีแซบ คนเก่าไปคนใหม่มารายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนแปลงพิธีกรใหม่อีกครั้งนะคะ พบว่า พีเคปิยวัฒน์รวมถึงนักร้องสาวตั๊กแตนชลดาที่นั่งแท่นทำหน้าที่มาตลอดได้หายไป และแทนที่ด้วยสองพระเอกดังดีเจพุทธพุทธิชัยแล้วก็เอสกันตพงศ์ค่ะ ที่จะสลับกันมาเติมเต็มความแซ่บในรายการยิ่งขึ้นค่ะ ล่าสุด อินสตาแกรม ได้ปล่อยภาพพิธีกรใหม่นะคะ พร้อมทางระบุว่าเพิ่มดีกรีแซ่บเตรียมพบกับพิธีกรสุดอบอุ่นดีต่อใจ ดีเจพุทธพุทธิชัย และการกลับมารับหน้าที่พิธีกรรายการทีวีในรอบ สิบ ปี และครั้งแรกของเอสกันตพงศ์กับพิธีกรรายการ Variety Talk Show แซบต่อเนื่องกับทัพพิธีกรตัวแม่ธัญญาธัญญาเรศ หนิงปณิตา เบนซ์พรชิตา เป็กกี้ศรีธัญญา ชมพู่ทันสิตา บูมสุภาพร และสินแสเป็นหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ